สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานมาฝาก1คันนะครับ อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายครับ กับ Toyota Corolla hi-torque นะครับ 1.6 Auto นะครับ ปี 1999 ครับ รถคัดและเช็คสวยๆมาฝากนะครับ 2 มือจากป้ายแดงนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ คันนี้เก็บงาน เช็คมาทุกระบบครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์สุดๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ จัดทรงลงล้อมางามๆครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมเลยครับ รถอยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานี 69,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถสวยสภาพดีครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆเลยครับ คันนี้ เครื่องนี่อึดถึกทนมากๆครับ คันนี้มีเครื่องเสียงแถมให้ด้วยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ซื้อไปขับหล่อได้เลยครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ สภาพยอดเยี่ยมนะครับ ราคานี้สภาพนี้ใครที่กำลังหารถใช้งานไม่อยากปวดหัวไม่อยากจุกจิกมาทาง Toyota ก็ ไว้ใจได้ครับ ด้วยความอึดถึกทนของ hi-torque ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับใน hi-torque Club นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับเนี่ยครับสีสันเงาฉ่ำล้อสวยๆจัดทรงมาแล้วนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับหนุ่มๆไว้ทำงานนะครับ เหมาะมากๆนะครับ ซื้อไปไม่ต้องผ่อนครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้พิจารณานะครับ นี่นะครับมีเครื่องเสียงมาให้นะครับ ฟังเพราะๆตึบๆๆๆนะครับ ก็ไปดูได้เลยครับรถคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมคัดแล้วครับ เช็คแล้วครับ ภายในระบบไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag ครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้า 4 บานขึ้นลงครบสมบูรณ์ ซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้าครับ ในราคา 69,000 บาทนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ นั่งสบายนุ่มๆนะครับ ก็สไตล์นี้นะครับ ความอึดถึกทนมีแน่นอนนะครับ รถเช็คและคัดมาทุกระบบเรียบร้อยสภาพสวยๆครับ ไปชมเช็คดูรถนะครับ อยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานีนะครับ พี่คนนี้เป็นคนทำงานละเอียดมากนะครับ เช็คทุกระบบนะครับ ส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพนะครับ สวยตั้งแต่ตอนคัดแล้วนะครับ ถ้าไม่สวยก็คือไม่จับไม่จองอยู่แล้วครับ ฉะนั้นใครที่ได้ไปก็ ใช้งานได้อย่างสบายใจครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ เจรจาต่อรองนะครับ น่าจะได้รถสภาพดีๆแบบนี้ในราคาย่อมเยา เน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้านไม่ต้องผ่อนนะครับ ด้วยความอึดถึกทน hi-torque เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ ตระกูลโคโรล่าก็ถือว่าทนทานแน่นอนนะครับ รถสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ลองชมดูนะครับ มีรูปเยอะนะครับ ชมรูปต่อได้เลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากชอบ หากใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ จะหารถสวยๆนำมาฝากนำมาเสนอให้กับสมาชิก ได้เลือกชมเลือกซื้อกันนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ไหวนะครับ รถมีหลากหลายราคาหลากหลายสภาพนะครับ แต่ที่แน่นอนทางช่องคัดแล้วครับ เช็คแล้วครับ จากมืออาชีพทั้งนั้นนะครับ ก็ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ รถสวยครับ เครื่องตัวนี้อึดถึกทนแน่นอนนะครับ ไว้ใจในสภาพแบบนี้ก็เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ ขอบพระคุณครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ ลองชมรูปต่อได้นะครับ มีรูปเยอะมากๆครับ